สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้มาพบกันอีกทุกคนอยู่โซนสาลี่เพราะว่าสาลี่คอยมันอายุมันได้เดินกว่าเลยตอนนี้เป็นฟ้าเป็นม่านเลยทุกคนเ,เอาสิผ้าพี่น้องเข้ารอรอเบิ้งเอา,ออเอาไปเบิ้งกันเลยนี่ทุกคนเยอะได้ทุกคนนะมา่มานะามันนะงามนี่ ตอนนี้อายุมันห้วยเดินปลายแล้วทุกคนเออที่มีพ่อเทเลอร์นะประมาณเดินสามอาอไม่นะทุกคนเออตอนนี้ก็เดินสองแฮมเนาะประมาณเดินสามอาอไม่หรือว่าเดินสามเพ่งนะทุกคนคืออะไรได้นี้ได้เออเดินสามไม่สามคำนี่สักสี่ทันหรือบอ่อได้เออขันทันกับสิได้ยอนนั่นแหละทุกคนเอยพันมาสลี่ตัวนี้มันเป็นแนวพัน มัลซารีขาวมัลซาีข้าวเหนียวข้าวโพดบางคนเอ้น่ะนะรสชาติมันสีหวานหอมมันสีอ่อนทุกคน,นเลยเหนียวเหนียวอ,อ้า,าลรอเบืง้งหลองมันก่อนลล่เติมได้ทุกคนเลยฮู้เออตัวมันเยอะนี่4ี่พันปลายนี่ตัวเยอะนี่เนี่ยตอนนี้ก็ออกมาแล้วทุกคนเอ้ย ถือว่ามันเป็นฟักแนวนี้นะทุกคนบางต้นมันก็ได้สองได้สองม่านบางต้นก็ได้สองม่านหนึ่งม่านนี่สองม่านได้มดสองนี่บางต้นก็ได้ม่านหนึ่งทุกคนเลยเออแนวพันธุ์มันบางเธอก็ะกาบอีทเด้ทุกคนเลยกาบมันสีอีทบางเธอะหนนะบางบางม่านบางม่านมันก็ขาวแต่ว่า เม็ดม <B ưng. S 1> ันนี่ข่าวเบิ้องภาพพี่น้องเขาไปรอเบิ้องทั้งทั้งนี่นี่ตัวนี้สองสองม่านตัวนี้ก็ได้สองทุกคนเลยนะบางเธอกระมอยมันก็สีอิดอิษบางต้นนั่นบางบางฟักนั่นนะเดี๋ยวมันได้สองเลยทุกคนบักยื้ยื้และก็มีทุกคนเลยแต่ว่ายังมอยยังมีท่านยุบมอยยุบประมาณสองสามเธอทุกคนยังไงได้ฮักนะนะ แต่อตอนนี้ก็ยังรอถท่าประมาณเดินสมเอาไหมทุกคนเลยรถาดมันสี่สี่วันวานเลทุกคนเลยซารีอันพันอันนี้นะแนวพันตัวนี้นะค่อยซื้อมาโลกนึงโลละพันบาทตลเป็นเนงินกีบค่อยไปซื้อตอนนั้นกันหกแสนป่ายทุกคนหกแสนห้าห้าสิบพนนี่นื่นะอยเห็ุเปิดล้องเปิดล้องห้าไปนี่ตึ๊บได้ทุกคนเลย Tớ tớn ít bền mỏi xí khánh nhá như này Ơ mới lé tớn ít nè ná Đê này cả ôi lông thú khôn đấy Bằng tôn cả nhớ đấy thú khôn này, Xung thôm hồ khoai Thá ná Thôm hồ khoai lơi Ơ bực pha, phà hơ Phi nó hòm bôn thằng nơ nó Bôn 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 bựng thằng nơ đó thú khôn Đê Nô Nê thú อันนี้คือคือทางเนื้อเลยทุกคนเนื้อโซนนะนะเออพาพี่น้องเมาเบิรงนี่เดบางบางฟางมันก็สิมีบงเด้บงหลายปีนี้เดนี่นี่มันเจาะนี่ทุกคนมันเจาะอลไรนี่เจาะกาบสไลค่อยอะไรนี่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 กระโตมันก็สิอยู่นี่แหละทุกคนเบิรงกสีเฮพี่น้องเมาเบิรงก่อนนี่เด้อทุกคนเด้อเดบังมันเจาะนี่ เซหายแล้วได้ทุกคนเอ้อคันมีอ้อๆนี่ได้คันน่ะกระโตมะนี่ปลูอยู่นี่บงนี่นี่ต้องได้ดึงออกมาได้บงตัวนี้ได้ยเติบได้ดิทุกคนเบิงนี่คันเฮามีอ้อตอนนี้นี่โอ้ยเซหมดเลยบ่มีเม็ดเลยนี่ีนี่มันกินหมดแต่ว่าเฮาอ้อสงนี่ก็ยังได้อยู่นะทุกคนบงอ nếu nì nì phấn hết nì bông này nì ừ, nì bông nì nì Ừ toóc này thấy ô tô nhử li nì bông nì chó gìn này mà mận bện nai nà. Tòa nì mẫn nhung mẫn bện mẫn nhung nó ở đây nì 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 bẹn nì nì hại khăn bên bên มีได้บงตัวเนื้อทุกคนเน,นื้อบงน่ะน้ำมันนี้แม่นเพ่นกินได้นี่่นจ่อเมื่อแล้ว,อลวเอาพี่พ่าพี่น้องครับไปรอบุ้งบนอื่นก่อนว่าบอน,นี้มันงามอยู่แล้วมะสาลีเขาว่ามะขาโพดนะนะทุกคน ตอนนี้มันอ่อม่าอ้อมานอะไรได้เออกระสุงด้วยทอมโหค่อยนะทอมโหค่อยตอนนี้นะนะนี่บางอันกะมอยมันสีแดงแดงเขาเอิ้นว่ามอยมันนะทินนี่นะมอญชลีเออมอยเขาโพดทุกคนเลยล่มล่มแห้งทุกคนบูรุนเยอะนี่สองพันป่ายทุกคนเลยสองพันกว่าเบ้นี่ลุ้นลุ้นนี่นะทุกคน ลุ้นที่ว่ามันโอมานนี่นะและก็ยังลุ้นลุ้นหนึ่งอีลุ้นนี่กะสองัน 2, กว่าทุกคนเลยนี่ตัวนี้แนวพันคนละพันนะทุกคนเออกกอิดมาอิดเออม่านมันอิดแนวพันคนละพันธทุกคนเลยตัวนี้นะค่อยซื้อมามาไหมตัวนี้นะนมาตดวซอเบิ้ง แต่ว่าเบอร์นี่เยอะน้อยได้เยอะน้อยกว่าจูจูนั้นทุกคนเลยตัวนี้นะมันสิเป็นอิฐอิฐนี่มอยขาวทุกคนเลยมอยมันมีอิดแต่ว่าต้นลำอิฐมดนี่สี eat, อิฐอิฐโอ้เป็นร้องเป็นร้องแต่ว่ามีสูงไปรเรอยได้ทุกคนเลยตัวนี้นะนะพอแต่เพลงนี้ค่อยบองบอนมันมีงามนะเพลงเอิกเพลงแอลก,ก็มีมีคือพันตัวนั้นได้ทุกคนเลย ตั้นขดปูดอันลุ้นทำอิทนะอันนี้ลุ้นที่สองเลยค่อยซื้อมาไหมตัวนี้นะค่อยซื้อมาไหมหมอยมันก็สีขาวทุกคนเลยหมอยขาวนี่แต่ว่ากาบอิทต้นกระอิททุกคนน,นี่ตัวนี้นะงามตอนนี้กำลังอ้ออ้มอม่านอ้อหมอยทุกคนเลยเออแต่ว่าบงนี่ปูขันมีหานอันตรายเลยทุกคนเลย แต่นี่นี่ตัวนี้พันทำอีตนี่มอยมันอีททุกคนเอ้คตปูลุน้นลุ้นทำอีทเลยนี่แต่ว่ากาบกระอีทยู่แล้วก็กาบขาวก็มีทุกคนเอ้นี่มอยกระขาวเอออัลติบกระสีอีทอีทมด้มอยเริมยุบแลวนี่ยุบสองสองามเธอนี่กระฮักได้แล้วทุกคนไอ้ตัวนี้นะพอม่านมันยืดแล้วตอนนี้นะนะได้2องม่านตัวน,นี้นะดิได้ซองม่าน ถืองามทุกคนเลยกำลังงามผู้อ้อมานอ้อมฟักเหมือนอะไได้ทุกคนเลยตัวนี้นะแล้วก็ยังมีอิห,อหน้าเฮอนี่นะทุกคนนี่เฮอหน้าเฮอนี่ก็เริ่มอมดอกเลยทุกคนด,ดอกกำลังรอนะนี่ดอกกำลังรอแต่ละต้นนะนะตัวนี้มันโตอยู่สี่ห้าพันเบสอะไรทุกคนเลยเฮอหน้าเฮอนี่นะ มันมีได้น้อยปเปลอือตอนนี้กำลังงามทุกคนเลยดดอกกำลังอมดอกกำลังอมดอกต้น,ตนงตน้นมันอิดท,ทุกคนเลยต้นอิดอิดตัวน,นี้กระสูงอยู่ขมันดอกหุ่น,นโทมโฮไปพลวทุกคนเลยเด ัห้าพ ah. like ันเบตัวนี้ห้าเลยหกพันนี่แหละทุกคนเลยแต่ว่าเฮือหน้าตัวมันเป็นอนะฮั่นสี่พันป่ายเลยทุกคนเลยสี่พันป่ายอ๋อสี่ใช่เฮ้ยพี่น้องเบิร์กสันี้ทุกคนเลยเอาขอบอกะอบเจอพี่น้องที่เข้ามาชมมาเบิรงเนาะอ่ะคอบเจอหลายๆทุกคน